โอ้ยตะคริวกิน อ่ะตะคริวกินเอวอะทุกคนอ่ะ คือแบบเพิ่งตื่นใช่ไหม แล้วคือเราไม่ได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อใช่ไหมแกมันทำให้ตะคริวกินเว้ยถึงจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อยังไงมันก็ตะคริวกินเหมือนกันเว้ยอือหือ โอ้ ช่วยด้วย ตะคริวกินแขน กูจะเดินได้หรือไม่
พอพอออกจาก
เล่นช่วยด้วยช่วยด้วยตะคริวกินมันเจ็บมันเจ็บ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 กูเจ็บ
ลินช่วยไม่ได้
กูเจ็บ
ลินช่วยไม่ได้
กูเจ็บช่วยด้วยกูเจ็บแป๊บนึงอ๋ออ๋ออ๋อเนี่ยเปิดมาก็อะไรก็ไม่รู้ตะคริวกินซะงั้นเลย
ลิ น ไปไม่อยู่ในที่จำจำเลยเอ๊ะ
เหมือนเหมือนดีเลชาเออ
อ่ะนั่นน่ะเพื่อนกันต่อหน้าเลยนะ
กูก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้
ต้องการ ต้องการเทปเออกูจะตาย
เฟซเฟซแทบอยู่อันขวาอันหนึ่ง ตรงแถวกลางอ่ะขวาไอ้นั่นมานะไอ้นั่นลิฟต์เก่าอ่ะ
ขวาเหรอ
ตะคริวกินแขน ช่วยด้วย
อันหนึ่งอ่ะมีอันหนึ่งตรงเนี้ย
ช่วยขาด้วยอ่าใครก็ได้รอทีตอนนี้ตะคริวกินแขนอ๋อ
รอไม่ได้เพราะเลือดเหลือหนึ่งอะเนี่ย
อยู่ไหน
โอ้ไม่นะ
ความเร็วไม่พอจุก
ไม่ไหวนะ คือตอนนี้คือแบบมันเจ็บเว้ยน้ำตาไหลแล้ว โอ้ย ช่วยด้วยทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตะคริวตะคริวกินกินช้าไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
ตอนนี้คือแบบ ตะคิน ไอ้เอ้ยมันควรกินตอนตื่นนี่วะ
แป๊บหนึ่งนะ ขอพูดได้ไหมนี่เพิ่งชั้นสองเองนะจะไปกันหมดแล้วเหรอ
ความปิงเป็นเหตุและตะคริวกินเป็นเหตุอ๋อ
เออมัน
เซลลี่อยู่ไหนเอาเซลลี่อยู่นู่น
พิมพ์บอกไอ้ฟิกพิมพ์บอกให้เขาให้หน่อยว่าคนไร้ตะคริวกินไอ้ตรงรักแร้อะเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยแม่งตอนแรกมันก็อยู่เอวนะเว้ยมันลามไปถึงไอ้รักแร้กูแบบโอ้
มันเตะตะคิวลาม
เออตะคริวมันลามได้เว้ย วายแต่แกไม่ต้องพูดอ่ะเออ
ไปขึ้นเป็นขึ้นไปบนลิฟต์ไป
เฮ้ยแก เมื่อกี้ยุงผ่านหน้าฉันไปใหญ่มากเออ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 
ยุงใหญ่เหรอ
ยุงยุงยุง
ตัวมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ยุงไอ้เหี้ยยุง
ยุงมันใหญ่ขนาดไหน
ยุง มึงเข้าใจคำว่ายุงไหม
คือยุงวิ่งวิ่ง ไม่บอกว่ายุบอกว่ายุงมันบินตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่ง เท่าตัวหนังสือตอนพิมพ์เมื่อกี้ สองช่องอะมึงไม่ใช่สองช่องอะสามช่องอะ
เอาอะไรดี จะเดี๋ยวนะมีตังค์กับฟิก
ถึงจะมีตังค์แต่มันก็ใช้ไม่ได้เพราะติด cooldown อยู่ดีนะ
นั่นแหละถึงถาม
ยุง
รี
ว่ามีตังค์เหรอ
ย้ายยุงปีศาจ ใช่ยุงย้ายยุงย้าย
รีรีรีเลือดได้สามรอบแค่นั้นแหละ
ยุงย้ายยุงใหญ่
รีเลือดได้สามรอบ
ยุงยากยุงยากยุงอ่ะอ่านไงวะ
สามตัวแล้วนะลูกโป่งกุ้ง แล้วก็ป๊อปปี้
เอ่อฝึกทักษะเสริมเสริมสร้างคุยกับคนโม้ <laughs> เงี้ยว่ะต่อยแม่งเลย ไอเด็กนี้
คนใบ้ไม่ใช่หรอ
หยิบไปแล้วสอโล สอรี่ด้วย โอ้หน้าลิฟ ปัด คือรู้ป่ะว่าระหว่างที่เราพูดคุยอยู่อะส่วนฉันนะนั่งหิวแล้วบวกกับพิซซ่าอยู่ข้างหน้าเว้ย
จะแดกหรือจะหนีเอ๊ะจะแดกหรือจะจุก
แม่งเอ๋ย หิวก็หิวไลฟ์ก็ต้องไลฟ์
หาหากะละมัง
หาทรมานคนไลฟ์มาก แบบไอช่วงแบบแล้วคือเราเพิ่งตื่นไง มันก็หิวเป็นเรื่องปกติปะ
ปีเตอร์ตื่นตอนไหนไม่ตื่นตื่นจนจะใกล้จะไลไลไม่พอหิวด้วยหิวไม่พอตะคริวกินอีกเออ
เออ
เหลืออะไรล่ะ
นั่นแหละสภาพ คืองี้ด้วยเราอะนอนนอนปกติแหละแต่ว่า มันมีนอนกำลังนอนกลางวันแล้วมันหลับยาวไงแก เนี่ยเอาแต่พูดเลยไงกด skill check พลาดเลย เฮ้ย
ขอบคุณ
ลืมรอยหล่อแล้วลืมรอยหล่อแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
แล้วอี
ลิ้นไว้ลิ้นบอกแล้วลิ้นบอกแล้ว
แม่งเอ้ ยเมื่อกี้
final stage เลย
ตบมือเป็นลิงตีฉาบเลยแม่งเอ้ย
final stage ไอ้เหี้ย
เอาล่ะ
รอบสุดท้าย
ชั้น
จะว่า
ก่อน
สุดท้าย
ไปฉันตายได้เลยป่ะไอไอ้น้องหอยแล้วอ่ะอันนี้ล้อเล่นละ
ไปเก้าเก้าไอ้เหี้ย
ตอนนี้เจอถามแล้วเพื่อนตอนนี้มึงต้องเก็บให้ครบมึงเจอหน้ามึงก็เอ้ยฮะ มึงเห็นมันกูเปล่ามึงเห็นมันกูเปล่า
เห็น เห็น
มันมันตั้งมันแนวตั้งอ่ะ
เชี่ยอะไรวะเมื่อกี้